มาเอาผมสิอยู่ฟังนี่นะครับ
ครับ
นี่ครับพี่น้องครับผม
ไว้หนาเนาะ
ตอนนี้ผมอยู่ตำบลหนองจิกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ พ่อพันธุ์ควายเผือกควายดังอยู่ จังหวัดโคราชนะครับนครราชสีมานะครับผมก็ติดตามตัวนี้นะนะครับใน
ครับ
Facebook ในอย่างของพี่ศักดิ์เสียศักดิ์นะครับผมมื้อนี้เพื่อนได้มาหอดผมมามาหอดตัวจริงเลยนะครับจากโคราชมาหอดมหาสารคามนะครับผมครับสวัสดีครับผม
ครับ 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 ครับผม
นี่ครับพี่
นายเชียนครับ
นาเชียนเนาะนาเชียนเป็น
ครับ มือนาม
มือน้ำของเสียศักดิ์เนาะ
ครับผม ครับ
ครับ
มือนามโรนัลโดเป็นช่างเป็นช่างประจำอูเรา
ของโรนโด โอ้เห็ดทุกอย่างเลย
<laughs> ทุกอย่างสมรถสมรถ
เอาง่ายๆว่าเป็นอ่าเขาเอ่ยนะ
เอ่อทั้งช่างทั้งมือน้ำ
General Manager ผู้จัดการทั่วไป
ครับผม ครับ
แน่นอนไอพี่เชียนเนาะสถานีควายบ่
ครับผม ครับผม
อยู่ใสครับผมบอกพี่น้องแดง
อยู่ บ้าน บ้านหนองแวงตำบลหนองหว่า อำเภอบัวลายครับจังหวัดนครราชสีมา
อยู่อำเภอโบไลนะครับ
ครับติดถนนมิตรภาพครับ
ติดมิตรภาพเลยพี่น้องอยากไปหาปักหมุดได้เลยผมว่าผมเจอเจอแน่นอน
แมนครับ
ครับผม
เลยไฟแดงหนองบัวลายไปหน่อยหนึ่ง
อืมอืมครับบัดนี้เข่าเรื่องเลยครับผมพี่น้องครับนี่ฮะพี่น้องเห็นบ่ข้างข้างหลังผมนี่โอ้โห
ครับ
ครับ สุดยอดของพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นพ่อพันธุ์เผือก
ครับ
พี่เชี่ยนเล่าให้ฟังในพ่อแม่เพื่อนไทยของโรนัลโด้นี่ครับ
พอพอเป็นเจ้าสันครับแม่เป็นแม่คำขวัญครับ
เทือกสองนี่เป็นเผือกบ่
อ่าแม่เผือกแต่พอดำครับเจ้าสันของยูสอสมัยฟาร์มขอนแก่นครับ
อ๋อก็คือพ่อก็คือเจ้าสั้นแต่ว่าเจ้าสั้นก็ดังครับพี่น้องครับแต่ว่าเป็นควายดำ
ครับ ดำเนี่ยเป็นเป็นควายดำครับแต่
แต่แม่เพิ่นเป็นเผือก
เป็นเผือกครับ
ลูกออกมาเป็นโรนัลโด้เลย
เป็นโรนัลโดครับผม
โอ้โหครับ
ไปสี่สี่ปีหนึ่งเดือนครับ
บัดนี้ สี่ปีหนึ่งเดือนนะครับ
ครับผม สูง
ตอนนี้ส่วนสูงเพิ่นหลายปานไหนครับ
สูงร้อยหกสิบหกครับ
ร้อยหกสิบหกโดยประมาณซ้ำ
บวกลบครับ
BAOKASET ละ BAOKASET กับร้อยหกสิบห้า
ครับนักนักตันซีครับผม
แต่ว่าพี่น้องอย่าลืมนะครับหัวแต่ได้สี่ปีเด้
ครับผม
อ่าบัดนี้ เพิ่นมีผลงานมีอย่างไปครับ
มีครับมีลูกลูกออกในฟาร์มกันหลายตัวข้างนอกกันหลายแต่ว่าลูกลูกเขามาด้วยกันอยู่ครับ
พี่เช่น
สิบห้าเดือนแรดฟอร์ดครับ
อ่าที่ที่อยู่ในซุ่มบ่
อยู่ในในซุ่มเต้นครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปเดี๋ยวผมสิไปถ่ายเว็บให้เบิ่งพี่น้องครับ
ครับผมครับ
บัดนี้พี่เชียนลูกเพิ่นออกมาแนวโน้มสิเป็นเผือกเป็นดำจะไหนพี่เชียนคำนวณเบิ่ง
เผือก เผือกเผือกหลายกว่าครับ
แม่นบ่
แต่ดำก็มีในฟาร์มก็มีครับมี
อืมอืมอืม
ดำในฟาร์มออกออกมีสองตัวแล้วสวยๆครับ
ครับ
ตัวเมีย
อืม
ลูกออกส่วนมากจะเป็นตัวเมียครับ
อืมอืม
พอตัวผู้เพิ่งเห็นแค่สองตัวนะครับเจ้าแรดฟอร์ดก็อยู่ของเสียนาย
ครับผม อันนี้อันนี้กับเผือกอันนี้อันนี้สวยดีครับตัวนี้ครับ
แมน ครับผม
อ่าเดี๋ยวผมให้พี่น้องเบิ้งสามร้อยหกสิบองศานะครับผม เบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งหมักข้าวครับ
ครับ
ไปลงทะเบียนครับขอแป๊บนะครับ
ควายยังควายได้สี่ปี
ครับ
ปกติควายทั่วไปก็สิอายุเต็มก็เจ็ดเนาะ
กระบือดำเพศเมียนะ
ครับผม
ประมาณเจ็ดอันนี้คือประมาณสี่ปียังบ่เต็มเลยครับผม
ครับลงสนามได้เลยนะครับ กระบือดำเพศเมีย
ครับ
แล้วน้ำเชื่อในยังเพิ่นก็มีหมดแล้วเนาะ
รุ่นต่อไปนะครับ
มีครับ
เดี๋ยวผมให้พี่น้องเบิ่ง
เป็นรุ่นกระบือดำเพศเมียฟันน้ำนม
นะครับโอ้
ไม่ครับฟันแท้ครับฟัน
ยืนยืนสวยนะมื้อนี้
ดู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 ข้างล่าง
ครับผม
มื้อนี้เอามาโชว์เดี๋ยวเอามาลงประกวดบ่
เอามาลงประกวดครับฟันคู่สาม
จักหน่อยอยู่เลยเนาะ
โอเคครับ
เอารุ่นไหนลงรุ่นไหน
ฟันคู่สามครับ
ฟันคู่สามนะครับฟันแท้สามคู่
ครับ
และกระบือเผือกเพศเมียนะครับ
นะครับผม โอ้ครับลึ่งลึ่งก็สวยครับพี่น้องครับ
ไม่แยกนะครับทั้งเผือกทั้งดำมาเลยครับ
แยกแยก
ที่สำคัญคือผู้หางเขา
แยกรุ่นแต่ว่าเข้าสนามพร้อมกัน
ก็พร้อมกันโอเคครับ
สวยมากครับพี่น้องครับ นี่ครับเบิ้งครับ
เป็นรุ่นฟันแท้นะครับ
นี่คือเจ้าโรนัลโด้ครับของเสียศักดิ์ครับ
ขับมาเลยนะครับรุ่นกระบือเพศเมียฟันแท้นะครับ
โอ้ผิวพรรณดีครับแล้วเขา
ไม่ว่าจะเป็นสีเผือกหรือสีดำนะครับเรียนเชิญมาในเวทีเลยนะครับ
บึกล่ำมากเลยนะครับผม ครับผม
แจ้งนะครับแจ้งความต่างๆนะครับ
อ่ะ อ่าพี่เชียน ฝากช่องทางที่ตามแล้วก็ฝากเบอร์โทร
รุ่นต่อไปเป็นรุ่นกระบือเพศเมียนะครับ
อ่า
แล้วก็ ราคาน้ำเชื่อน้ำครับผม
อ่าช่องทางติดตามก็คือพิมพ์เข้าไปสถานีควายครับสเตชันเลสแล้วสถานีควายมหาชนโคราชแล้วก็
ได้เลยนะครับ
น้ำน้ำเชื่อแก้ไข ชุดหนึ่งหาพันสิบห้าหลอดครับ
สิบห้าหลอดเลยมื้อนี้มื้อนี้ในงานเอามาบ่
ครับทับ มือนี้บ่ได้ออกมาแต่ว่ามีหมอมีมีหมอมีหมอถ้าถ้าอยากได้ก็คือมี
เอามาโชว์อย่างเดียว อ๋อที่เป็นตัวแทนจำหน่าย
มีบินตัวแทนจำหน่ายครับแล้วก็ทับ
ครับ
ทับทีละห้าพันครับ
ผสมจริงด้วยอยู่ในฟาร์มนะครับ
ครับให้ให้สามเทียเทียแต่บ่ติดนะครับผม
ครับผม
ครับ
ครับจะได้เดี๋ยวผมสิเอาเบอร์โทรลงไว้ข้างล่างให้ผมเห็นเบอร์โทรอยู่
ครับ ครับผม
พี่ซักให้เพิ่นยางเบิ่งสรีระเจ้าหน้าที่ยางกลับมานะครับให้เห็นโครงสร้างเพิ่นเห็นกรามมัดกรามเนื้อเพิ่นครับพี่น้องครับเบิ่งครับ
ขอข้อมูลลงทะเบียนรุ่นกระบือฟันแท้เพศเมียด้วยนะครับ
โอ้ไข่ก็สวยครับพี่น้องครับ เพิ่นตื่นไอศครีมว่า
ลีลาวดี
มามาบักลามามา
ครับอ่าครับพี่น้องครับเป็นอีกทางเลือกทางเลือกหนึ่งนะครับของ
มามาโอเค
ควายเผือกนะครับผมอ่ะเอาเข่าไปเลยครับ
กระบือเผือกเพศเมียนะครับที่ใครยังไม่ยังไม่ลงทะเบียน
คู่หางง่ามเลยครับผม
เอาสัตว์ลงสนามก่อนก็ได้นะครับ
ครับ ซึ่งหางยังสวยสุดยอดเลยนะครับ
บอกว่ามีแค่ลงทะเบียนแค่ตัวเดียวเองเพศเมียนะครับ อ่ากระบือเผือกเพศเมียนะครับรุ่นพันแท้นะครับ
นี่ครับพี่เชียรพาไปเบิ้งลูกมาเนี่ย
ครับผมนี่ลูก
กระบือเผือกเพศเมียรุ่นพันแท้
ลูกครับผม
อันนี้แม่นลูกเพื่อนเลยป่ะ
ลูกแม่ลูกเจ้าเจ้าแรดฟอร์ด
มาลงทะเบียนได้เลย
เจ้าแรดฟอร์ดสิบห้าเดือนครับผม
เอาสัตว์
กี่เดือนนะครับผม
สิบห้าเดือนครับ
สิบห้าเดือนเป็นลูกของโรโดเลยมาครับ
ลนโดครับผม
ตัวนี้เกิดในฟาร์มเฮา
เกิดในฟาร์มครับก็แม่ดำ
เกิดจากการผสมจริงผสมเทียม
ผสมจริงครับแม่ดำครับในฟาร์มก็ผสมเทียมติดกับกับหลายครับ
ผสมจริงเลย อ้าพี่น้อง เหมือนเหมือนลูกเหมือนถอดออกมาเลยนะผมว่าลักษณะพันธุกรรม
ครับผมครับ ครับผม
นะเบิ้งพี่น้องครับ
จากรุ่น
สิบห้าเดือนหมักข้าวมาแล้ว
แม่นครับผม
ผู้รุ่น
เมื่อนี้ได้เอาเอาโซ่เอาลงนี่
อันนี้เขาประกวดฟันน้ำนมครับ
ครับ
สูงอายุบ่เกินสิบแปดเดือนครับผม
ครับผม
ครับ
ขออนุญาตใช้เสียง
นี่แหละครับพี่น้องครับ
ครับ
อันนี้คือผลงานของโรนัลโดนะครับผม
อันนี้ อันนี้กับเจ้าในห่าง
อันนี้แม่นเจ้าของมันวะครับสองคนนี่
แมนครับ
สวัสดีครับผมลูกสวัสดีครับ ครับผมอ่ะโอเคครับผมขอบคุณวีเชียนะครับแล้วก็ขอบคุณ
ทีมงานแก้วมัส
มีป่ะ
มีในห่างครับผมจะในห่าง
ตัวนี้ตัวนี้เอาเอาให้ เอาเลยครับ
อ่าเปิดอันนี้เปิดผสมจริงอายุสองปีครับ อ่าเปิดผสมจริง สามพัน
อืม
ครับผม
อันนี้อันนี้ลูกของไผ่ครับ
ลูกของไงห่างนาครับ
อ๋อใหญ่ข้างนา
ครับอายุ
กันอยู่ในฟาร์มอันนี้ยังเป็นผู้บ่าวหน่อยแต่ว่าเริ่มทับแล้ว
เริ่มทับแล้วครับ
ครับจะได้กับพี่น้องกับติดตามได้ครับผมผมสีไฮเบอร์โทรเลยนะครับผมของเบอร์โทรเสียศักดิ์นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์นะครับผมนะครับเอาง่ายว่าอยู่อำเภอบัวไร่
ครับ
ครับจังหวัดนครราชสีมา
ฝากติดตามของสถานีควายด้วยครับผม
ครับขอบคุณได้หลายครับผม
ขอบคุณครับ
ผมสวัสดีครับ